กราบสวัสดีพี่น้อง สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL มื้อนี้แม่ยายจื้นว่าสิตำบักหุ่ง กินแต่ตำบักหุ่งมันก็บ่ได้ มันต้องมีอาหารการกินใส่นำ นั่นคือแกงเห็ด แกงเห็ดสิเป็นฝีมือผู้ใดพี่น้องถ้าคอยติดตามชม บ่ต้องสงสัยแล้วก็บ่ต้องถาม แน่นอนอยู่แล้ว แม่ยายแหลม <laughs> แม่ยายแหลมลาวแกงเห็ด ก็เลยสิตำบักหุ่งไปสมทบ อาหารกินตอนเที่ยงตอนบ่ายๆ นี่แหละพี่น้อง มื้อเช้าก็ได้ปิ้ง ก็ได้อันแกงอ่อมเครื่องในไก่ ทั้งครัว แล้วก็อ่อไข่มดแดง บัดนี้ตอนเที่ยงตอนสวยนี่ก็สิเป็นตำบักหุ่งกับแกงเห็ด เห็ดบ่แม่นเห็ดธรรมดาเด้พี่น้อง เห็ดเผิ้ง ภาษาไทยเห็ดผึ้ง ภาษาอีสานนี่ เห็ดปากยื่นๆ ออกไป เห็ดเผิ้ง คำว่าเผิ้งกับผึ้ง เสียงเผิ้งแฮงกว่าเด้พี่น้อง พุ้น ลาวกำลังแกงอยู่พุ้น แม่ยายจื้นมาฝานบักหุ่ง วัตถุดิบของเราก็ เราหามาใส่แล้วหนึ่ง เห็นแต่ย่างไปเอาตะไคร้มา แม่ยายจื้นก็เลยว่า มา ข้อยสิไปฝานบักหุ่ง ตำบักหุ่งแซ่บๆ เอาบักหุ่ง เอาอันรสชาติแบบเผ็ดตายบ่เรื่อง มื้อหนึ่งเราก็มาเอาน้ำปลาร้าไปใส่ แต่ว่าแม่ยายจื้นตำบักหุ่งนี่บ่ใส่น้ำปลาร้าอันต้มเด้ สิใส่น้ำปลาร้าดิบ ใส่ตอนพร้อม กะว่าพอได้จ้ำตอนปลาร้านำหั้นนะ คลิปนี้เป็นคลิปทำกับข้าวพี่น้อง หลังจากย่างเลาะ พาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ คลิปนั่นคลิปนี้ไป มื้อละสองสามคลิปไป มันโหลดช้าพี่น้อง คันอยู่บ้านไคอยู่ เพราะว่าอยู่บ้านติดไวไฟ บ่พอชั่วโมงแล้วแต่ละคลิปแต่ละคลิป แต่ว่ามันจักสิถ่ายอีหยัง เดี๋ยวสิพยายามหาแนวนั้นแนวนี้ให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องถ้าเข้ามาเบิ่งเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ ยังสิไล่มื้อละ 10,000 คนก็เอาละ สามคลิป 10,000 คน พี่น้องเข้ามาติดตามชมเดี๋ยวนี้ก็ ติดตามทางช่องเดี๋ยวนี้ก็ 70,000 กว่าแล้ว ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ฝานบักหุ่ง ยำบักหุ่งกัน มีเออนำได้ไหม มีเออนำมันจังสมบูรณ์แบบ
หอมดอกลำดวน
เออ นี่แหละจังแม่นยายแหลมแท้
ไปตั้งอยู่พุ้นเด้อค่ะ
แล้วล่ะบ่
เออ
เออ เดี๋ยวฟาดแล้วก็กิน บ่เฮ็ดหลายเด้นี่
เป็นพอได้เป็นแจ่ว
เออ พอได้เป็นแจ่วน่ะ
กะลี กะลี พูดค่ะ
ปลาแดกแซ่บ ปลาร้านัวพี่น้อง ปลาแดกตอน ปลาแดกบ้านเฮา เพิ่นว่าตำหลายบ่มีผู้ใดกินนำ ตำหลายมันบ่แซ่บ ตำน้อยๆ น้อยๆ เข้มๆ เอ้า ไผโทรมาอีกบาด ทางบ้านโทรมาตั๊วพี่น้อง ทางบ้านโทรมาว่าส่งน้ำปลาร้า ส่งตั๊ว การทำมาหากิน พอละ มันสิกินบ่เบิด ตำหลายมันสิกินบ่เบิด บ่เฮ็ดตอนใหญ่เด้ แม่จื้นบ่มีแข้ว ตอนน้อยๆ บ่มีผู้ใดจับกล้องให้พี่น้อง ตั้งไว้จั่งซี้ล่ะ โอ้ เทิงขิวควันรถ เทิงอันไล่เสียงรถ จำเป็นแล้วเนาะ ช่วงงาน ช่วงเขาเจ้าเฮ็ดเวียก อ่ะ พูดล่ะ พริก สะเทือนแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัย บ่มีผู้ใดจับกล้องให้ ฟังเสียงตำบักหุ่งโลด แซ่บหรือบ่เป็นตาแซ่บ อ้าว กล้องล้ม ปึ๊บ ตั้งทางใหม่ก็ได้ เอา เบิ่งเอาพี่น้อง สะเทือนแหน่จักหน่อย ขอโทษขออภัย ตำน้ำพริกทั้งที เสียงตำถี่จนทุ่งสะเทือน เขาว่า เนี่ย
ปลาแดกมันเป็นแต่ใจมันเหม็นบ่
ฮะ
ปลาแดกตัวนั้นมันเหม็นบ่
บ่ทันเป็นบ่
มันเป็นโพดแล้วมัน
สาบบ่
บ่เบิ่งไปเอาตัวนู้นนะ
อยู่ไส
บ่ได้ใส่มันบ่
บ่
เดี๋ยวเอามา
แต่ว่าข้อยดมเบิ่งนี่กลิ่นสาบอยู่ กลิ่นหินพู้นล่ะ ได้ปลาแดกตอนนะ มันจั่งสิได้จ้ำตอนปลาแดกนำเนี่ย นี่บักนาวบ่ล่ะฮะนี่
ฮะ
บักนาว เดี๋ยวไปเบิ่งบักนาวก่อนเด้อพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเอาน้ำบักนาวมาแล้ว
ไม่ใช่อะไรนะ ปลาแดกเข้ม ปลาแดกเข้ม
ใส่อะไรก็เข้มหลาปลาแดก
ว่าปลาแดกผงเข้ม
เอาน้ำตาลตัวนี้ ผงชูรสอยู่ไสล่ะบ่
เอาชูรส โอ้ยเนาะ มันบ่มีผงชูรสอยู่นี่
เอา หมู่บ้านข้อยเห็นอยู่เด้
หมู่บ้านแม่น่ะเขาเอาขึ้นรถไปเหรอ
โอ้
เอา ให้เอาใส่บ่นี่
ใส่เลย เบิ่งตอนหมากฮุ่งหั่นล่ะ เอาตอนนั้นนำแน่ เอาตอนโตใส่นำแน่ โอ้ สร้างว่าดอกว่าข้อยเห็นนะ ผมชูรสหมู่บ้าน
มันบ่มีพุ่น มันอยู่เต็นท์เฮาพุ่น โอ้ย ตอนนี้เราก็เข้มลงแล้ว เอาชูรสพุ่น ชูรสอยู่ฮ้านนั่นแหม
ฮะ
ฝาสีฟ้านั่นแหม ชูรสเฮาแหม
เดี๋ยว
โอ้ย มีแต่ตอนบักใหญ่โลด โอ้ มีฮอดบักแข้ง
โอ้ย บักแซ่บเด้บักแข้ง กินกับแจ่ว เอาให้
บ่ลง
ยังก็พ่อใหญ่ตันว่า คือจะบอกอาจารย์คือบ่ให้กูลงไปกินในติ๊กรถติ
ปาดใส่ปานนั้นติ
ฮะ เอาของลืมข้าว บ่เป็นหยัง
ปาดโทษ ปาดโทษ
มันนัวความนัวนัว ถ้าเข้ามาอยู่หัวลุกปุ๊บพุ่นแหละ ธรรมดาเลย
ไม่เฮ็ดสมนั่นแหละ
เออ เราถ่วงแป้งนัว อย่าเฮ็ดส้มแฮงหลายซั่น ลาวบ่มักส้ม ส้มหน่อยๆ ก็ได้ ลืมเอากระเทียมใส่นำไว้หอมอีก ฟังเสียงเลยพี่น้อง ฟังเสียง ฟังเสียง อู้ น้ำลายแตก จักหน่อย เอา บ่ใส่เปียกเด้ มันขม โอ้ย ว่าสิบ่ตำหลาย หลายอีหลี มันสิตำน้อยๆ เผ็ดๆ ว่าซั่น ซิมเบิ่งบาด ใส่ปลาแดกหลายโพด ขาดปลาแดก เดี๋ยวความส้ม มันกินบักนาวบ่ แซ่บบ่แซ่บให้ซิมเบิ่ง กินเบิ่งนะพี่น้องเอ้ย
เข้ม
เข้มแล้วจน ปลาแดกใส่เป็นปุกเนาะ
เข้มบ่
เข้มเนี่ย หังบ่เป็นไรดอก เอาบักนาวใส่แล้ว
ปาดตัวหน่อย
คือเอาอีหล่ะหน่อยๆ แล้ว ฝานไปฝานมามันหลายโพด มา มาพี่น้องมา เพิ่นน่ะฟังเสียงขวดโคกขวด เอาไว้ก่อน จะมาล้าง ไปพี่น้องไปกินข้าว
ได้ถือไปนำ
อ่ะ มาเด้อพี่น้อง
บ่ บ่ บ่
มาฮอดแล้วบัดนี้ กินข้าวนำกัน แกงเห็ดเผิ้งพี่น้อง แกงเห็ดเผิ้ง
แต่ว่าบ่มีช้อนสด
เดี๋ยวมีช้อนสด ไปหาช้อนมาเด้อ
ยกถ้วยหูพี่น้อง คนละเทีย
จ้า เอา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง กินข้าวซะก่อน จั่งหาคลิปให้พี่น้องเบิ่งต่อ เบิ่งหนึ่งหั่น เฮ็ดกับข้าวตำบักหุ่ง กับแกงเห็ดอีพ่อแหลม แซ่บบ่แซ่บ กินอยู่กับปาก อยากอยู่กับท้องพี่น้อง บ่ได้ติ บ่ได้ว่า พอแต่ว่าให้มันมีแนวลงท้อง เฮาอย่าไปอดไปอยาก สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดติดตาม กดซับสไครบ์ พร้อมอย่าข้ามโฆษณาให้กำลังใจกับศิลปิน แกงเห็ดกับตำบักหุ่งมื้อนี้
เห็ด
เห็ดหยังไม่ธรรมดาเด้ เห็ดปากกว้างๆ เห็ดเผิ้ง <laughs> ก่อนจากกันเสนอภาษาอีสานวันละคำให้ฟังนะคะ วันนี้เสนอคำว่า อุ้ย มันเป็นภาษาไทยนำเลยพี่น้อง อุ้ย คือตกใจพี่น้อง โอ๋ย นี่คือกันพี่น้อง คำว่าโอ๋ยนี่คือ เฮาสิเฮ็ดอีหยังกะซ่าง มันผิดพลาดไปแล้ว อุทานออกมา ใส่คำว่า โอ๋ย โอ๋ย หรือ อุ้ย ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ผิดพลาดไปแล้ว ขอโทษขออภัย โอ๋ย เด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย โอ๋ย อ่ะ ขอบบุญขอบคุณที่เขาติดตามชมพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ